อยู่ในมือ Cokey P เรียบร้อย New Toyota bZ4X Minorchange ด้านบนตรงนี้มาตามสมัยนิยมและส่งมาดีนะ ผมว่าบริเวณซุ้มล้อเนี่ยมีการบุรถไฟฟ้าจะได้ range การวิ่งที่มันไกลมากขึ้น เข้ามาเสร็จปุ๊บเปิดระบบ นี่คุณดูหน้าจอเขา layout คนขับหน้าจอตรงเนี้ยโอเค และนี่คือตำแหน่งของการนั่งช่อง ยู เอส บี Type C ตรงเนี้ยปล่อยสูงสุดคุณดู legroom หู legroom headroom ใช้ได้นะศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง วิแต่ระยะวิ่งเนี่ยนะศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง วิแต่ระยะวิ่งเนี่ยอาจจะน้อยลง ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะฮะอยู่ในมือ Cokey P เรียบร้อยแล้วรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ Toyota นะครับ New Toyota bZ4X Minorchange นะครับครั้งนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีความเป็น Mass Production มากขึ้น คือคุณสามารถจองได้ที่โชว์รูม Toyota ใกล้บ้านท่านทั่วประเทศได้เลย แล้วก็ครั้งเนี้ยขายแบบเป็นล็อตใหญ่แล้ว ก่อนหน้านี้ที่เรารู้จักกันอาจจะมาน้อยหน่อยนึงนะครับและครั้งเนี้ยพอเป็น Minorchange ขายเยอะขึ้น ราคาคาดการณ์นะครับมี สอง รุ่นย่อย หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดหก เอ็กซ์ เอ็กซ์ ล้านบาท ก็เดี๋ยวรอเปิดตัวอีกทีหนึ่งประมาณเดือนตุลาคม และวันนี้เราจะพามาชมคันนี้กันก่อนนะครับในตัว all wheel drive ตัวแรงเขาที่ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง วิ แล้วก็ชาร์จไฟเต็มเนี่ยวิ่งได้ไกลประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ เอ็น เอ ดี ซี คันนี้ Minorchange ปรับอะไรใหม่บ้าง น่าสนใจอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมพาไปทำความรู้จักก่อนไปชมกัน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
ทุกสัญญาณต้องไม่ติดขัดเพราะทุกวินาทีของผมสำคัญ ฟิล์มติดรถยนต์ Super Hi-Kool ที่ช่วยป้องกันความร้อนจากรังสีอินฟราเรดสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สัญญาณดีไม่มีหลง เปิดรับทุกสัญญาณดิจิทัลต้อง Super Hi-Kool
และ
เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ นักขับมือใหม่ คุณแม่พันธุ์ใหม่ อร่อยรูปใหม่ นักช็อปสูตรใหม่ พี ที เปิดรับทุกความสดใหม่
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราพาไปดู New Toyota bZ4X Long Range All Wheel Drive ราคาคาดการณ์ หนึ่งล้านหกแสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไปชมกันเลยครับ เมื่อวันที่เขาเปิดราคานะครับ New Toyota Yaris เอ ที ตัวไฮบริดเปิดมา สอง รุ่น พรีเมียมกับตัว จี อาร์ Sport นะครับเขาก็เปิดอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆคนรอคอยกันนะครับ ก็คือตัว New Toyota bZ4X เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นรุ่น Minorchange ที่มีการปรับหลายๆอย่างเหมือนกันแต่ ยังไม่ได้เคาะออกมาเป็นแบบ Official นะ โดยการทำตลาดของเขาเนี่ยมี สอง รุ่นตัว Long Range นะฮะที่เป็นแบบขับ สอง กับตัว Long Range ที่เป็นตัวขับ สี่ All Wheel Drive ตัวขับ สอง เนี่ยราคาคาดการณ์อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะเดี๋ยวรอเปิดราคาอีกทีหนึ่งช่วงประมาณเดือนตุลาคม แล้วก็รุ่นนี้คือตัว Long Range All Wheel Drive ได้เรื่องของสมรรถนะที่ขับขี่แล้วมันสนุกมากขึ้น เพราะมันมี X Mode ด้วยที่อยู่ใน Subaru ถ้าเกิดใครเคยขับ Subaru เนี่ย X Mode เนี่ยค่อนข้างหนึบเลย มาอยู่ในรุ่นนี้ด้วย ราคาคาดการณ์นะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้าน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เดี๋ยวรอเปิดตัวอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตอนเนี้ยคุณสามารถจองสิทธิ์ได้ แอบบอกนะผู้ชมว่าณวันที่มาถ่ายเนี่ยจองไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย สิทธิ์แหละที่จะได้ส่วนลดพิเศษ สองหมื่น บาทนะครับก็รีบๆเนอะใครที่แบบอยากใช้รถไฟฟ้าที่ได้เรื่องของความมั่นใจลองดู ผมว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์ไม่น้อยเลย เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่า bZ4X เนี่ยก่อนที่จะเป็นตัว Minorchange ตัวเนี้ยผมเคยขับทีหนึ่งแล้วนะครับก็คือได้เรื่องของช่วงล่างที่ขับสนุกเลย แต่เขาบอกว่ารุ่นเนี้ย Minorchange เนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมด้วย รถรุ่นนี้นะครับนำเข้ามาจากโรงงานโมโตมาชินะฮะที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง เรื่องของการดีไซน์นะคันนี้มาพร้อมโครงสร้าง อี ที เอ็น จี เอ เนี่ยพอขึ้นชื่อว่า ที เอ็น จี เอ คุณน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะตั้งแต่ยุคหลังๆมาเนี่ยโตโยต้าที่ใช้โครงสร้าง ที เอ็น จี เอ เนี่ยขับดีขึ้นทุกรุ่นเลย ได้เรื่องของความสนุกได้เรื่องของความมั่นใจจุดศูนย์ถ่วงต่ำนะครับแล้วก็ได้เรื่องของความแข็งแกร่งด้วยนะอันนี้คือ อี ที เอ็น จี ที่เกิดมาเพื่อเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการปรับหน้าใหม่เป็น Hammerhead แหละนะ detail ภายนอกภายในมีการปรับ แล้วก็ได้เรื่อง option ได้เรื่องของความสะดวกสบายเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะครับลองมาทายราคากันหน่อยดีกว่านะว่า สอง รุ่นย่อยเนี่ยที่เขาเคาะมา หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะฮะกับ หนึ่งจุดหก เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยจะเปิดตัวอยู่ที่เท่าไหร่ เรื่องของมิติตัวถัง Dimension นะฮะความยาวจะอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร นะครับ Wheelbase คันเนี้ย สองพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร แล้วก็ Ground Clearance นะจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยหนึ่ง มิลลิเมตร นะอยู่ที่ว่าคุณเล่นตัวขับ สอง ขับ สี่ ต่างกันประมาณ หนึ่ง มิล วงเลี้ยวแคบสุดของคันนี้ทำได้อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหก เมตร นะเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสลองขับจะลองให้ดูอีกทีหนึ่ง ทีนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องของการปรับเปลี่ยนดีกว่าว่า bZ4X Minorchange ครั้งนี้ปรับอะไรบ้าง ด้านบนตรงนี้ มาตามสมัยนิยมและ Toyota นะฮะทรงจะเป็นสไตล์แบบนี้เลยคือ ชุดโคมไฟเนี่ยจะอยู่ด้านล่าง ตรงนี้จะเป็นตัว Daytime Running Light กับพวกไฟเลี้ยว สไตล์ Hammerhead นั่นเองนะ ถ้าเกิดที่เห็นในประเทศไทยตอนนี้ก็คือ New Toyota Camry หน้าตาแบบนี้ซึ่งผมมองว่าสวยนะ ก็จะได้เรื่องของความซิ่ง ได้เรื่องของความวัยรุ่นมากขึ้นนะแล้วก็เอกลักษณ์เดิมเลยคือเวลาคุณดูด้านข้างเนี่ยพวกซุ้มล้อเนี่ยก็จะทำสีแบบนี้ จะเป็นสีคนละสีกับตัวถังรถ นะครับรุ่นเดิมจะเป็นแบบสีดำด้านๆใช่ไหมอันนี้เป็นแบบสีดำเงา นะฮะด้านข้างสีส้ม มุมส้มยังมีมาให้ ตรงนี้คือ Daytime Running Light ตรงนี้คือไฟหน้าอยู่ด้านล่างนะเปิดปิดปรับสูงต่ำอัตโนมัติมีมาให้ แล้วก็ช่องตรงนี้นะครับดีไซน์ยื่นออกมานิดหนึ่งนะเสริมกับตัวซุ้มล้อนะฮะให้มีมิติมากขึ้นเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ครบ กล้องรอบคันมีมาให้ครบ จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ตรงกลางแบบนี้นะช่องดักอากาศ intake ด้านล่างนะครับแล้วก็สไตล์รถที่เป็นแบบ รถยกสูงนะชายด้านล่างก็จะเป็นตัวสีดำด้าน จริงๆต้องบอกว่ารถคันนี้ ส่งมาดีนะผมว่า ซุ้มล้อด้านข้างนะจะยกออกมาแบบนี้เลย จะมีความเป็นเหลี่ยมๆแล้วก็จะเป็นสี gloss black sensor นะฮะลากมาจนถึงซุ้มตรงนี้เลย แล้วก็ตัวล้อที่คุณจะได้นะฮะจะเป็นลวดลายแบบนี้นะ gloss black ผสมกับตัว diamond cut นะฮะสเปคยาง สองสามห้า ห้าสิบ นะ อาร์ ยี่สิบ กรุด้วยวัสดุ soft แบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้เรื่องของการเก็บเสียงที่ยอดเยี่ยม แล้วก็นอกจากด้านหน้าที่เป็น hammerhead ใหม่แบบนี้แล้วนะครับบริเวณซุ้มล้อเนี่ยมีการบุพวกฉนวนเก็บเสียงด้วยนะเขาบอกว่ารุ่น Minorchange เนี่ยเก็บเสียงดีขึ้นกว่าเดิม นะรถไฟฟ้าเนาะเวลามันเกิดเสียงขึ้นนะบางทีมันอาจจะได้ยินเสียงดังกว่าพวกรถ ไอ ซี อี เนาะรถไฟฟ้าคันนี้ก็เลยเพิ่มวัสดุบุให้มันเยอะมากขึ้น กล้อง Wide Angle Camera นะครับเรื่องของระบบ Safety แล้วก็กระจกมองข้างแบบนี้ เส้นสายด้านข้างตั้งแต่ฝากระโปรงนะครับลากยาวลงไป นะครับกระจกตรงนี้จะมีความเหลี่ยมๆนิดนึงกล้องรอบคัน ไฟเลี้ยว มือจับเปิดประตูนะครับเป็น keyless ก็พกกุญแจไว้ที่ตัว แตะตรงนี้ นะครับล็อกรถปลดล็อกได้ นี่พอดีผมเปิดระบบข้างในอยู่นะครับเขาเลยแจ้งเตือนแล้วก็ คุณดูดีๆ ด้านข้างนะกระจกก็จะมีความเป็นตัว privacy glass นิดหนึ่งอันนี้คือรถที่ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะ ด้านหน้าก็จะใสสามบานหน้านะครับสามบานหลังก็จะมีสีที่มัน tint นะฮะเข้มๆขึ้นมานิดหนึ่ง เอาจริงผมว่าสวยเลย คุณดูด้านข้างดิ ด้วยล้อด้วยด้วยเส้นสายที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ชายประตูตรงนี้เป็นตัวพลาสติกสีดำด้านล้อด้านหลัง สองสามห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ ซึ่งช่วงล่างด้านหลังเป็น Double Wishbone ด้วย นะครับก็ทำได้ดีกรุภายในเป็นวัสดุ soft แล้วคุณสังเกตไหมตัว บังโคลนด้านหลังเนี่ย จะมีที่รีดตรงนี้ด้วย นะครับคือหลาย ๆ จุดเนี่ยเขาต้อง ทำให้มันมี aerodynamic ที่ดีนะรถไฟฟ้าจะได้ range การวิ่งที่มันไกลมากขึ้น นี่คือมุมด้านหลังเฉียง สี่สิบห้า องศา ไฟท้ายเนี่ย จะไม่ได้ต่างอะไรจากก่อน Minorchange นะครับหลัก ๆ เลยที่สังเกตได้เลยคือด้านหน้าที่เป็น Hammerhead นะจุดติดตั้งไฟหน้านะแล้วก็การเพิ่มเติมวัสดุซับเสียงนะที่มันดีขึ้นแล้วก็ภายใน เดี๋ยวพาไปดูออปชันเอกลักษณ์ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะครับยังคงยกมาจากรุ่นก่อนก็คือนี่สปอยเลอร์ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับวิ่งออกมาซ้ายขวาแล้วก็มีตัวที่จัดระเบียบเรื่องของ Aerodynamic นะไฟเบรกด้วยสารอยู่ข้างในกระจก กระจกด้านหลังมีตัวไล่ฝ้านะครับแล้วก็นี่ไฟท้ายเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมเปิดระบบให้ดู นะครับมีระบบ Kick Sensor มาให้ครบ นี่คือด้านหลังตรงนะฮะ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ บี อี วี นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นตัว รุ่นตัวแรงก็จะมีตัว Badge เอ ดับเบิลยู ดี เพิ่มเติมเข้ามา ชิ้นด้านล่างตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับก็เซ็นเซอร์มีมาให้ครบ แล้วก็ดูใต้ท้องรถกันหน่อย แบตห้อยไหม ไม่ห้อยนะครับ คือเขาจัดระเบียบมาได้อย่างดีอยู่แล้ว อ่ะ ด้านหลังมีตัวกล้องนะครับอ่ะลองเปิดดูสิ ฝาท้ายไฟฟ้าจริงๆมี kick sensor ด้วยก็สามารถเตะเปิดได้นะครับ แล้วเวลาเปิดก็จะเปิดทั้ง ฝาท้ายแบบนี้เลย ความจุก็ใช้ได้นะครับ ตัว All Wheel Drive เนี่ยจะเป็นเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับ แตกต่างจากตัวขับสอง นะครับอ่ะ ยกขึ้นมานี่คือสายชาร์จ ลองเตะปิดดูนะ กุญแจที่ผมนะนี่ ลองเตะดูว่าเตะง่ายไหม นี่เป็นไง เตะเปิดเตะปิด เซ็นเซอร์จับค่อนข้างไวเลย ภาพรวมผู้ชมถ้าเกิดดูด้านหลังเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิม แต่ดูด้านหน้าชัดเจนมากนะ เรื่องของ ไฟหน้าที่เป็น Hammerhead เปิดประตูออกมานะครับ แผงประตูก็จะเพิ่มวัสดุ Soft Touch เยอะขึ้นกว่าตัวก่อน Minorchange นะครับ แล้วก็คู่สีคันนี้เป็นสีดำภายใน ตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูป ตรงนี้เป็นวัสดุ soft นะครับเนี่ยบุนุ่มทั้งหมด กระจกลง one step นะครับ มือจับเป็นรมดำนะครับ ตัวเบาะนั่งเนี่ยมี memory มาให้ สองตำแหน่งสำหรับคนขับนะครับ แล้วก็ที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้า ตรงนี้ที่วางแก้ววางขวด นะที่พักเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่ง ตัวพวงมาลัยหน้าจอแล้วก็ปรับตัวชุดมาตรวัด แผงประตูประมาณนี้นะฮะองศาการเปิดประตูคันนี้กว้างประมาณนี้เลยสำหรับตำแหน่งคนขับ นะครับเบาะนั่ง Memory สองตำแหน่งนะฮะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยมีการปรับ ergonomic ใหม่ให้นั่งสบายมากขึ้นด้วย เบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้ ด้านข้างทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้คือปุ่มล้างไฟหน้า แล้วก็ตัวไฟสูงอัตโนมัติ อันนี้คือทริปนะฮะแล้วก็แสงสว่างของชุดมาตรวัด Ambient Light มีมาให้ หกสิบสี่ เฉดสี ด้านบนตรงนี้วัสดุ soft นะครับ ตรงนี้คือช่องแอร์ อ่าแล้วก็ด้านล่างเปิดฝากระโปรงนะ ตรงนี้คือช่องไว้เสียบ อี ดี ซี ซึ่งที่ญี่ปุ่นก็จะรู้ก็ดีนะครับ คือทางด่วนเขาพวงมาลัยเป็นสไตล์แบบนี้อ่ะเข้าไปนั่งดีกว่า เข้ามาภายในผู้ชมก็ layout มีปรับเล็กๆน้อยๆแต่เพิ่มเติมให้มันสะดวกสบายในการใช้มากขึ้น เข้ามาเสร็จปุ๊บเปิดระบบ นี่คุณดูหน้าจอเขา กระจกมองหลังก็จะเป็นกล้องด้วย ดูเป็นกระจกปกติก็ได้ หรือดูเป็นกล้องก็ได้ ผมว่าตรงนี้ดี หน้าจอ touch screen กลางเนี่ยใหญ่ขึ้น เดิมเนี่ย สิบสองจุดสาม นิ้ว นี่เป็น สิบสี่ นิ้วนะครับ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายได้ แล้วก็รองรับระบบ T-Connect นะครับ อันนี้คือใหม่ ลำดับที่ สอง Wireless Charge เป็น สอง ช่อง เดิมเนี่ยจะมีแค่ช่องเดียว สามารถนะฮะชาร์จได้ไวมากขึ้นคือ สิบห้า วัตต์เนี่ยวางได้ซ้ายขวาไฟฉุกเฉิน ตำแหน่งช่องแอร์ อันนี้คือปุ่ม Volume อันนี้คล้ายๆ Lexus แหละ ซึ่งระบบให้มาครบนะ เบาะเป่าลมอุ่น ลมเย็น ด้านซ้าย ลมอุ่น ลมเย็นคนขับ พวงมาลัยมี Heat Grip ด้วยนะครับ ซึ่งที่ไทยก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันเนาะ พวงมาลัยอุ่น แล้วตรงนี้คือตำแหน่งเกียร์นะครับ เวลาจะเข้าเกียร์ R นะ เหยียบเบรก กดลง ตกไปทางด้านซ้าย เข้าเกียร์ R คุณดูกล้องรอบคันติด นะครับ กล้องรอบคันใช้ได้นะ กดดูมุมหน้า อ่ะ มุมหน้า ก็ถ้าพูดตรงๆ อาจจะแบบ ไม่ได้ชัดแจ๋วเหมือนพี่จีนสมัยนี้นะ แต่ผมมองว่าด้วยความเป็นโตโยต้าเนี่ยเกรดประมาณเนี่ยผมว่าใช้ได้แล้วแหละ นะครับสิ่งที่เขาจะพอทำได้เนาะในมุมผม นะครับแล้วก็อยากจะเข้าเกียร์ว่าง กดค้างลงไป นี่เข้าเกียร์ว่างนะครับอยากจะเข้าเกียร์ D นะครับ กดลงหมุนด้านขวา ใช้งานง่ายๆแบบนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้านะฝั่งตรงนี้คือโหมดการขับขี่มีนะครับ Eco แล้วก็ Normal นะ X Mode เนี่ยที่อยู่ใน Subaru ถ้าใครเคยใช้ Subaru คุณจะรู้เลยโคตรหนึบเลย แล้วก็ฝั่งตรงนี้เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold กล้องรอบคันเปิดดูตรงนี้ก็ได้นะครับก็จะเป็นพื้นฐานประมาณนี้เนาะเพียงพอในการใช้แต่ไม่ได้ชัดแจ๋วขนาดนั้น Layout คนขับนะครับหน้าจอตรงเนี้ยจะลดขนาดปีกให้มันเล็กลง เพื่อจะได้ไม่บดบัง Paddle Shift เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเกียร์นะ เป็นการปรับ regen ไฟ เวลายกคันเร่งจะให้มันหน่วงเยอะหน่วงน้อยปรับตรงนี้เอา คือพวงมาลัยที่หลายๆคนอาจจะงงเนาะแต่ถ้าเกิดคุณเคยไปขับ Prius เนี่ยมันคือพวงมาลัยแบบ Prius เลย ด้านขวาคือระบบ safety พวก Adaptive Cruise Control Lane Keeping เปิดปิดตรงนี้ มีโอกาสได้ขับเดี๋ยวไปลองให้ว่าเนียนไหมนะครับ แล้วก็ด้านบน layout ประมาณนี้นะตรงนี้เป็นกึ่งนุ่ม วัสดุผมว่าดูแน่นหนาดีนะ Ambient Light เออรถคันนี้ไม่มีเกียร์ด้านหน้า แล้วก็ที่วางแก้วสองตำแหน่งที่เท้าแขนเปิดได้สองฝั่งแบบนี้ก็ได้ หรือแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็วางของได้ประมาณหนึ่ง โอเค และนี่คือตำแหน่งของการนั่ง bZ4X ตัว Minorchange เอาจริงมันก็คือ Toyota ในยุคใหม่นี่แหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย ชุดหน้าจอตรงกลางตัวนี้ที่คล้ายๆ Lexus นะครับ แล้วก็หน้าจอมาตรวัด นะฮะ แล้วก็ดีไซน์ภายนอกที่เป็น Hammerhead ผมว่ามันดูดีนะ คือตีไปซะล้านห้าล้านหกมันก็ดูพรีเมียมดีอะแต่งานวัสพลาสติกขึ้นรูปเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะ แล้วก็ทัศนวิสัยเป็นไง กระจกมองข้างบานใหญ่ใช้ได้ กระจกด้านหน้า มันจะลู่ๆนิดนึง นะครับ แล้วก็ตำแหน่งนั่งผมถือว่าโอเคเลยเบาะนั่งสบาย ทีนี้ไปลองนั่งบริษัทตอนหลังหน่อยนะ แต่ก่อนจะไปนั่งผมจะเซตนั่งใช้งานจริง จะดูซิว่าคันนี้มันใหญ่เพียงพอในการนั่งไหม บริเวณมือจับเปิดประตูนี้ คือสมมุติคุณกำลังจะลงจากรถแล้วมีรถมาด้านข้าง นะแล้วคุณเปิดประตูเนี่ยไฟตรงเนี้ยจะกระพริบด้วยคือตัว exit warning นะก็คือแจ้งเตือนว่าเฮ้ยมีรถข้างๆ อย่าเพิ่งเปิดประตู เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุนะครับก็มีการแจ้งเตือนคล้ายๆแบบรถยุโรปอะเนาะเปิดประตูองศากว้างได้สุดประมาณนี้สำหรับ bZ4X ด้านหลังตรงนี้วัสดุ soft ตรงนี้ soft เออกึ่งนุ่มเยอะขึ้นตรงนี้เป็นพลาสติก มือจับนะกระจกลงสุดไหม กระจกลงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นลง one step นะครับแล้วก็พื้นเรียบเพราะว่ารถคันนี้นะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่พื้นแบบนี้เลย นะอาจจะมียกมานิดนึงแต่ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่เบาะด้านหลังนะครับเป็น ISOFIX ติดตั้งคาร์ซีทได้แล้วก็ที่เท้าแขน มีที่วางแก้วสองตำแหน่ง นะครับเบาะปรับเอนได้นี่ นี่คือ step แรก อีก step หนึ่ง ได้สอง step ในการปรับเอนก็เอนเยอะอยู่นะ เดี๋ยวไปลองนั่งให้ดู แล้วก็ตรงนี้คือจุดที่ผมชอบคือช่อง ยู เอส บี Type C ตรงเนี้ยปล่อยสูงสุดคือ หกสิบ วัตต์เลย เร็วมากนะครับ C สองช่องนี้ช่องแอร์สองตำแหน่ง นี่คือตำแหน่งที่ผมนั่งเมื่อกี้สำหรับคนขับ คุณดู legroom หูกว้างอยู่นะไขว่ห้างได้เลยขออภัยยกเท้าให้ดูนะครับ นี่คือมุมมองแผงแดชบอร์ดจากห้องโดยสารตอนหลัง นะฮะแล้วก็คุณดูตรงนี้ นี่คือการนั่งเบาะโดยสารตอนหลัง บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ เฮ้ยคันใหญ่ใช้ได้นะ คือถ้าเกิดปรับเอนมาแบบนี้ ก็ได้ประมาณนี้ เอนเยอะหน่อย ก็ได้ประมาณนี้ เฮ้ย legroom headroom ใช้ได้ ถือว่านั่งสบายเลยนะครับ ใหญ่กว่า ซี อาร์ วี ผม นะใช้ได้เลย แล้วก็ด้านบนมีไฟส่องสว่าง ที่เท้าแขน อืม ถือว่านั่งสบายนะ legroom headroom เหลือเพียบนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูเรื่องของสเปคกันดีกว่านะครับว่าทั้ง สอง รุ่นย่อยเนี่ยแรงม้าแรงบิดระยะวิ่งแบตต่างๆ เป็นอย่างไรสำหรับตัว bZ4X Minorchange ทีนี้ผู้ชมเรามาดูเรื่องสเปคกันหน่อยดีกว่านะครับว่า bZ4X Minorchange เนี่ยมีการปรับอะไรบ้างในเรื่องของตัว Powertrain อ่ะหลักๆ การทำตลาดก็จะมีตัวนะฮะขับ สอง สเปคคือมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวนะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า แล้วก็แบตเตอรี่เขาเป็นลิเธียมไอออนนะขนาดความจุใหญ่ขึ้นด้วยนะฮะคือ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมงนะศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ วิ แล้วก็ชาร์จไฟเต็มเนี่ยนะฮะวิ่งได้ไกลสูงสุดประมาณ หกร้อย กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น เอ ดี ซี แต่คันที่รีวิวคันนี้นะครับเป็นตัวขับ สี่ Long Range มอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะครับ สามร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แล้วก็แบตเตอรี่เขาเนี่ยเป็นลิเธียมไอออนนะฮะขนาดเท่ากันคือ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อน สี่ ล้อ X Mode All Wheel Drive แล้วก็อัตราเร่งคันนี้เร็วขึ้นนะศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง วิ แต่ระยะวิ่งเนี่ยอาจจะน้อยลงนะถ้าเทียบกันกับตัวขับสองนะชาร์จไฟเต็มจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น ดี ดี ซี นะจุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเลยคือช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงด้านหลังเป็นตัว Double Wishbone นะครับแล้วก็เรื่องของระบบหล่อเย็นมีการพัฒนาใหม่นะครับทำให้การ flow อากาศนะการระบายความร้อนในการชาร์จไฟต่างๆนะทำได้ดีขึ้นทำให้เวลาการรับไฟเนี่ยรับได้เต็มๆ โดยคันเนี้ย เดิมนะฮะ เอ ซี จะรับอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะคันนี้รับสูงสุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์แล้วก็ ดี ซี Fast Charge เนี่ยรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะ ดี ซี Fast Charging เนี่ย สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้ระยะชาร์จประมาณ ยี่สิบแปด นาทีโดยประมาณ นะคุณก็สามารถวิ่งได้สบายๆแหละหลักๆเลยนะฮะในความเป็น minor change อย่างที่บอกนะก็ปรับปรุงให้หน้าตาเนี่ยมีความเป็นตัว hammerhead ซิ่งมากขึ้นเท่มากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของตัวสเปคนะครับ powertrain เนี่ยได้แรงม้าเยอะขึ้นศูนย์ถึงร้อยเร็วขึ้นนะครับการชาร์จไฟ เอ ซี ก็แรงขึ้น ส่วนภายในเนี่ยออปชันเยอะมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวตัว wireless charge การปรับตัวหน้าจอใหม่ขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ช่องนะฮะตัว ยู เอส บี Type C เนี่ยก็ปล่อยได้แรงขึ้น กับราคาค่าตัวที่คาดการณ์นะครับ หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดหก เอ็กซ์ เอ็กซ์ เดี๋ยวรอเปิดราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะลองดูช่องชาร์จไฟหน่อย นี่ ช่องชาร์จไฟตรงนี้ นะครับเป็นแบบนี้เลยก็คือตรง เอ ซี เนี่ยจะไม่ได้มีฝาปิดนะเขาจะมีเบ้าตรงเนี้ยซีลกันน้ำอยู่แหละเปิดออกมารับ ดี ซี สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับเป็นแบบ สี่ร้อย โวลต์ นะแล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดคุณอยากได้ความมั่นใจเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะทาง Toyota เขามีตัว Wall Charge ของ Toyota ด้วยนะครับเดี๋ยวรอติดตามอีกทีหนึ่งว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็สบายใจนะซื้อรถของ Toyota ก็เอา Wall Charge ของ Toyota นะครับใช้สบายๆได้เลยผมเชื่อว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์ใครหลายคนเลยซิ่งขึ้นเท่ขึ้นและหน้าตาแบบนี้ผมว่าวัยรุ่นมากขึ้นและนี่คือทั้งหมดของ New Toyota bZ4X ตัว Minorchange นะครับที่เป็นตัว All Wheel Drive ตัวใหม่แรงด้วยนะครับก็มาทายราคากันหน่อยว่าที่เขาคาดการณ์เนี่ย หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดหก เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยจะเท่าไหร่หลักๆโดยรวมประมาณนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ